เอาผ่อไก่ปิ้ง เอา
เอาครับ ไม้เต้าใดครับ
ไม้ 10 บาทเจ้า
อ๋อ
เอาไหน เอาไหนเดียวผ่อ เอา
เอาเนี่ย
เอายุบมาเลย ลุงชัยยุบมาเลย
มันฮ้อนอะ แห้ยุบแห้เนี่ย
อ๋อ แม่ก๊า
นี่ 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 นี่
ครับผม อันนี้แม่ก๊างามเนอะ ร้านขายอยู่ตี้ไหนก็ หน้าวัดเวฬุวัน
เจ้า หน้าวัดเวฬุวัน
นี่ ไม้เต้าใดก็แม่ก๊าบอก
ไม้ 10
ไม้ 10 บาทครับ
โอเค ไม้ 10 บาท เอาบอกเปิ้นใส่ถุง
ครับ
ครับผม โอ้ น่ากิ๋นเนอะ น่ากิ๋นขนาด เอา ชัยลาวาจัดไป เอา
เจ้า
เอา สตางค์ไปไหน จ่ายเปิ้นแหละ
ได้แหละ อะไร ครับ โอนแล้วครับ
เอ๊ะ 5 บาท เอ้ย 10 บาท ได้จะหื้อโอนอยู่
โอ้ มาโอน ถ้าโอนบ่ได้ก็บ่เอาอะ
อัน โอ้ จะโอนบ่าเดี่ยวนี้หมายความว่า ใจ๊แบบโอนไง
เออ
อัน รถมาฮับคุณว่ะ
มาฮับขิงอะ
แลกละแลกโอนนี่เปิ้นก็โอนแลกอย่างใด
ก็ได้โอนหื้อเนาะ
เจ้า
เออ ปอ ครับ แล้วแม่ก๊าดีบ่ดี แม่ก๊าจะด่าว่าเนอะ ซื้อ 10 บาทจะมาโอน
บาทบ่ได้มาโอน
แล้วได้โอนหื้อ
อันแหละ
เงินสดมันบ่มีเตื้อ
เอ้ย ช่วงนี้แล้ง โอเคเนอะ เดี๋ยวหื้อวัยรุ่นลาวาโอนหื้อเนอะ
เจ้า
ครับผม ขายดีๆ เนอะ
เจ้า